สักวันฉันจะพาเธอออกจากที่นี่ ฉันสัญญา
โปรดทราบ แชมเปี้ยนได้ถูกกำจัดแล้ว
ปืนฉันมันต้องเสียแน่ๆเลย
เธอมาทำอะไรที่นี่
ลูกไม่ควรอยู่ที่นี่
อะไรนะ
ฉันจึงไม่มีวันได้ออกจากคุกนี่ในตัวแสบ ลูกต้องกลับบ้าน ลืมเรื่องของแม่ซะ มันคือหนทางเดียวที่เธอจะปลอดภัย
ประกาศ วงกำลังบีบเข้า
พวกเราจะไปที่บังเกอร์ ไปเติมของเพิ่ม
เราควรจะไปที่สูง นั่นเป็นสิ่งที่แม่ฉันบอกไว้ตลอด
ไอ้พวกองค์กรมันคิดอะไรกันแน่นะ ถึงเอาน้องๆเข้ามาเล่นเกมเนี่ย
ฉันก็เป็นคนเหมือนกันนะ
เธอควรอยู่ที่นี่ มันปลอดภัยกว่า
พวกเราจะไม่ทิ้งเธอ พวกเราคือทีม และเราจะดูแลกันและกัน
แน่ละ แล้วมันจะเป็นงานศพพวกเรา
เรเรื่องจริงหรือเปล่า แม่ทำที่พวกเขาบอกเหรอ
ไม่ใช่อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือเขาเชื่อว่าเป็นยังไง
เป็นความผิดหนูใช่ไหมที่แม่ต้องมาอยู่ในนี้ ถ้าหนูเชื่อฟังแม่
ทุกคนมีตัวเลือกของตัวเอง ที่แม่อยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะแม่เอง
หนูจะพาแม่ออกจากที่นี่
แจ่มมาก
หาที่ปลอดภัย
เดี๋ยวนี้
หนูจัดการพวกเขาได้
ลูกคือทุกอย่างของแม่ ถ้าเกิดลูกจบลงที่นี่ มันจะทำให้แม่ใจสลาย ผู้คุมพวกเราเสร็จแล้ว
ไม่ หนูจะไม่ทิ้งแม่ไป หนูจะพาแม่ออกไปให้ได้
ยิงได้ไม่เลวนี่แม่หนูน้อย
ฉันควรจะเป็นคนที่ดูแลเธอนะ ไม่ใช่กลับด้านกัน
เราเป็นทีม ต้องดูแลกันและกันสิ
พวกเราได้ผู้ชนะแล้ว
หนูทำเพื่อแม่ของหนูไซเนียคอนเทรัส เธอโดนขังคุกทั้งๆที่ไม่
เริ่มต้นได้ดีตัวแสบของแม่